สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โซเชียลเผยนิสัยแท้จริงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเปิดตัวสาวใหม่แล้ว กลับมาเป็นกระแสร้อนแรงอีกครั้งกับเรื่องราวความรักของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ หลังจากมีเพจเมาท์ดาราออกมาแฉว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นควงสาวผมสั้นไปภูเก็ต โดยทางเพจได้ระบุว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหลสามีไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใครอ๋อคนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี้เองสินะ Move on ไวไม่ผิดแต่เราเองที่ยังทำใจไม่ได้งือ คนนี้คือคนเดียวกับที่พาไปดูที่ดูทางตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆจ๊ะอาเคสวยอยู่หนูยอมให้ก็ได้ล่าสุดชาวเน็ตหลายๆคนได้มีการขุดกระทู้พันทิปซึ่งเรื่องดังกล่าวถูกเขียนขึ้นเมื่อปี 2556 เผยถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ความคิดเห็นดังกล่าวบอกว่าถึงแม้เวียร์ ศุกลวัฒน์จะไม่เจ้าชู้แต่ก็ไม่สามารถเลิกนิสัยเดิมๆของตัวเองได้ทั้งการติดแอลกอฮอล์อย่างหนักต้องดื่มทุกวันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ